สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของชาวราศีตุลค่ะ อีกไม่กี่วันข้างหน้าจะปีใหม่แล้วนะคะ มาดูพลังงานชาวราศีตุลกันดีกว่าค่ะว่าในช่วงสงกรานต์นี้ 5-6 วันนี้กำลังจะเกิดเรื่องราวข่าวดี เรื่องราวเซอร์ไพรส์อะไรขึ้นกับ ชาวราศีตุลกันบ้างนะคะ ขอพลังงานชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ชาวราศีตุล ข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์ของชาวราศีตุลค่ะ ในช่วงเร็วๆนี้นะคะ King of Swords Queen of Swords นะคะ ชาวราศีตุลคุณกำลังได้ตัดสินใจ ว้าว Ten of Pentacles ค่ะ เตรียมรับทรัพย์นะคะ ชาวราศีตุลนะ นี่คือเรื่องของการเงินนะคะ ได้รับเงินก้อน ได้รับของชิ้นใหญ่นะคะ ได้รับกำไร ได้รับทรัพย์ได้บ้าน ได้รถ ได้ของชิ้นใหญ่ ได้มีการเปลี่ยนแปลง ได้การตัดสินใจ ได้ลงทุนกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ โดดเด่นก็คือการเงินนี่แหละค่ะ คุณจะได้เงินก้อนนะคะ ได้สิ่งที่คุณรอคอยอย่างคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังเล็งหรือมองหาอะไรอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้รับสิ่งนั้น และในเรื่องของ ถ้าคุณกำลังมองหาอะไรแบบมั่งคั่งยั่งยืนในอนาคต มีสิทธิ์ที่จะต้องลงทุนเรื่องของการเงินยาวๆ ลงทุนในการเรียนรู้เรื่องของการเงิน การบริหารการเงินแบบนี้ อยากร่ำรวยมั่งคั่ง อยากมีรถมีบ้าน ถึงเวลาที่คุณจะแบบได้เก็บออมสิ่งนั้นอย่างจริงจังนะคะ ถ้ากำลังมองหาวางแผนอะไรอยู่นะ แต่ถ้าวางแผนมาแล้วทำมาแล้วเนี่ย โอ้โห คุณมีเกณฑ์ได้รับของสิ่งนั้นแล้วค่ะ ได้รับของชิ้นใหญ่ ได้มีเงินเข้ามาเป็นก้อน เป็นกอบเป็นกำนะคะ หรือว่าเงินนั้นได้มาจากอสังหา หรือได้มาจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง มาจากน้ำพักน้ำแรงจริงๆ ได้มาจากงานที่ทำ โปรเจกต์ที่ทำ เขาเรียกว่า มันอาจจะมีเรื่องของราวที่คุณจะต้องตัดสินใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง อย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตของตัวเอง อาจจะเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่บางเรื่องก็ได้ เพราะฉะนั้นข่มอารมณ์ของตัวเองไว้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้นกำลังเกิดขึ้นอย่างชัดเจน มันกำลังจะกลายเป็นจริงค่ะ นี่คือ 10 เหรียญนะคะ และ คุณกำลัง อาจจะทำให้ ครั้งนี้ การลงทุนครั้งนี้ การเติบโตครั้งนี้ทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐี กลายเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ กลายเป็นคนที่จะได้มีอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ มี connection ใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นค่ะ อัศวินไม้เท้า 5 ไม้เท้า passion นะคะ พลังแห่งไฟ พลังเรื่องของสีสันนะคะ เดินหน้าต่อไปค่ะ กับสิ่งที่คุณรอคอย ได้มาซึ่งการเก็บออม ได้มาซึ่งหยาดเหงื่อนะคะ กับตัวเองจริง แล้วก็เรื่องของสีสันนะคะ ถ้ารู้สึกว่ากำลัง เหนื่อยล้ากำลังท้ออยู่กับเรื่องอะไรก็ตามแต่ค่ะ สร้างพลังให้กับตัวคุณเอง ลดเรื่องของ ความอีโก้ความใจร้อนลงด้วยนะคะ มันจะเกิดเรื่องของความห้าไม้เท้า เกิดเรื่องของความใจร้อนบางอย่างเกิดขึ้น ความอีโก้บางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณพัง ทำให้ชีวิต หรือว่าการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างมันเคลื่อนไหว มันรู้สึกยืดเวลาออกไปอีก เพราะฉะนั้นเด็ดเดี่ยวชัดเจนกับตัวเองไว้ค่ะ แล้วก็เป็นอัศวินไม้เท้า ซึ่งมีไฟมีพลังเรื่องของการทำงาน คุณสามารถที่จะดึงดูด คุณสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ คุณสามารถสร้าง passion แรงบันดาลใจกับตัวเองได้ ถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังอ่อนไหวกับอะไร ถ้าคุณกำลังเต็มอิ่มกับอะไรนะคะ จงออกไปหาอะไรใหม่ๆที่ทำให้คุณมีไฟมีพลังนะคะ อัศวินเหรียญไปอย่างช้าๆ ใจเย็นๆ ได้พระเล่มงามนะคะ จะมองการใหญ่จะคิดการใหญ่ก็ต้องใจแข็งไว้ค่ะ ข่มอารมณ์ ไว้ เขาเรียกว่าแข่งขันกับตัวเองนะสำคัญมากๆเลย เพราะว่าในช่วงเร็วๆนี้คุณอาจจะได้ก้าวเข้าสู่กับอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า มันทำให้จะต้องจัดการวางแผนใหม่ระเบียบการเก็บเงินใช้เงินระเบียบเรื่องของชีวิตใหม่นะคะ อาจจะรู้สึกว่า control ได้ อาจจะรู้สึกว่าได้มาแล้วก็มีจ่ายไปแบบนี้ก็เช่นกัน แต่ว่าถ้ารู้สึกว่ากำลังวางแผนหรือว่าได้สิ่งใหม่กว่า เช่นวันนี้รอบนี้มันอาจจะได้สิ่งนี้มานะ อยู่ๆต่อไปมันจะต้องได้มากกว่านี้สิ มันจะต้องแตกยอดแตกผลนะคะ ไปอีกทางหนึ่งสิ ทำให้รู้สึกว่าโฟลว์ขึ้นคล่องขึ้น ในช่วงนี้มันก็อาจจะหมุนเวียนได้ นะคะ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามีคน support หรือว่ามีคนทำให้ความฝันของคุณกลายเป็นจริงได้เช่นกันนะคะ King of Swords Queen of Swords ขึ้นมานะคะ ความเด็ดเดี่ยว ความกล้าหาญ ความฉลาด ความเก่งของคุณนะคะ ได้ทำอะไรใหม่ๆสมใจ ได้ทำอยากที่จะทำในสิ่งที่อยากที่จะลุยก็ได้เลย แต่ว่าต้องทำด้วยใจที่มีความสุข แล้วก็มีความหลงไหลเช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกเหนื่อยกับงานช่วงนี้ ลองมอง ตัวเองนะคะ ลองมองตัวเอง ลองคุยกับตัวเอง ลองขอบคุณตัวเอง ลองใจดีกับตัวเองสักครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะต้องให้ หาอะไรที่แบบทำให้เรามีความสุขก็ได้ เช่นซื้อของขวัญให้กับตัวเองเล็กๆน้อยๆ เชื่อในสัญชาตญาณความสุขของคุณ อะไรที่อึดอัด อะไรที่ไม่สบายใจ ไปได้ยินอะไรมาตัดวางทิ้งไป เอาอารมณ์ความรู้สึกที่จะทำให้คุณมีพลังงานบวกดีๆ ไปใส่กับเสียงเพลง เดินห้างช้อปปิ้ง แต่ช้อปปิ้งมากไปก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดทำให้ รู้สึกว่าได้จับจ่ายใช้สอยเพลินมากเกินไปค่ะ Prince of Wands นะคะ นั่นก็สิ่งที่พูดไปเมื่อสักครู่แล้วค่ะว่าหาพลังหา passion ให้กับตัวเอง หาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเรา หาความยั่วยวนใจให้กับตัวเอง ถ้ารู้สึกว่าเบื่อหรือว่าไปได้ยินอะไรมาหรือเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบ 6 ดาบ แต่จงตระหนักไว้เสมอค่ะว่ามันมีเรื่องราวอุปสรรคเกิดขึ้นเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในเรื่องสุขภาพ เรื่องของ อะไรที่มันนาน มันคิดแต่สิ่งเดิมๆ วนๆ เวียนๆ นานๆ หรือว่าเรากำลังไปได้ยินสิ่งลบๆมาแล้วเรากำลังก็คิดแต่เรื่องลบๆนั้นน่ะ เหมือนกับว่าสิ่งนั้นน่ะมันขจัดออกไปจากความรู้สึกของเราไม่ได้ เราจะต้องฉุดความคิดความรู้สึกของเรากลับมา และพยายามเปลี่ยนให้เป็นพลังงานบวก ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ไป อาบน้ำให้เย็นชื่นใจนะคะ มีสระน้ำก็กระโดดสระน้ำแบบนี้ก็ได้เช่นกันให้ใจเรากระชุ่มกระชวยหรือว่า เอาความเครียดความโมโหความเป็นอะไรลบๆไปใส่ในเรื่องของการระบายสีการวาดรูปวาดภาพแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ฝึกเรื่องของสมองและจิตใจของเราให้ control มีอารมณ์ กับอารมณ์สุนทรี อารมณ์ความคิดสร้างสรรค์นะคะ มันช่วยได้จริงๆกับเรื่องของ แบบนี้นะคะ ระบายสีวาดรูปนะคะ อยู่กับต้นไม้ตัดแต่งต้นไม้รดน้ำต้นไม้อยู่กับสมาธิความรู้สึกของตัวเองนะคะ ปล่อยละวางสิ่งลบๆออกไปนะคะ10ถ้วยจงเชื่อมั่นค่ะว่าความ abundance ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก เรื่องของการงานแล้วก็การเงินเช่นกันกว่าที่จะได้มานั้นคือการเติบโตแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดที่กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านอาจจะถึงเวลาที่เหมือนกับว่า say yes 1ดาบ ได้ตกลงตัดสินใจนะคะ ที่จะได้ สละโสดนะคะ หรือว่าได้ตัดสินใจว่าจะโสดหรือไม่โสดดี จะทำยังไงกับคนนี้ดี คนคุยมาแล้วมันมีความรู้สึกไม่ไปไหนสักทีในความสัมพันธ์ ตัดจบโสดดีไหม หรือว่าอะไรยังไงอยู่ที่คุณตัดสินใจค่ะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง มีแค่2ทางเท่านั้น ตัดสินใจแล้วทุกข์เสียใจ ลำบากยากเหนื่อยท้อเหลือเกิน แต่ตัดสินใจแล้วมีความสุขกับตัวเอง สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวเอง อันนี้คือสัญญาณที่ดีมากๆ ใครก็ตามเข้ามาที่จะให้ความช่วยเหลือหรือว่าอะไรก็ตามแต่ในช่วงเร็วๆนี้ค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในการตัดสินใจแล้วก็สัญชาตญาณในตัวตนของคุณนะคะ เพราะว่าคุณเองเท่านั้นเป็นคนที่เลือกชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ เลือกชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็เลือกคู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบเช่นกัน เพราะคู่ชีวิตของคุณจะต้องมาพร้อมกับ คนที่ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ระยะยาว มีทัศนคติ มีรสนิยม มีเป้าหมายที่ทางเดียวกัน มีความตรงไปตรงมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความเคารพซื่อสัตย์ให้เกียรติในกันและกัน ทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง เพราะว่าพลังงาน energy เป็นอย่างนั้น แล้วก็เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่มากๆจริงๆ ถึงแม้จะมีความแตกต่างค่ะ แต่เขาก็จะมีความเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ คุณก็จะมีความเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์เช่นกัน มันจะมีอะไรที่คล้ายกันและเหมือนกัน แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แค่ชั่วครั้งชั่วคราวจริงๆ เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวจริงๆ ถ้ามันถึงเวลา มันจะมีการเอ่ยปากนะคะ ที่จะได้วางแผนอนาคตร่วมกัน แล้วก็ตัดสินใจที่จะตกลงใช้ชีวิตคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าอะไรไม่ใช่ค่ะ มันจะมีอะไรที่ยืดเยื้อ มันจะมีอะไรที่ อ่อนไหวหวั่นไหว เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณแล้วละจะตัดสินใจอย่างไร เพราะฉะนั้นในช่วง 5-6 วันนี้เร็วๆนี้ คุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจชัดเจนกับตัวเอง จริงจังกับบางเรื่องที่ต้องการ แล้วก็ใส่ใจในทุกๆเรื่องเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก สิ่งรอบตัว แล้วก็สิ่งลบๆที่จะเข้ามากระทบ ความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ความคิดของตัวเอง ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมานะคะ ชัยชนะกำลังจะเกิดขึ้น ความจริงความกระจ่างความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ขอคำตอบของชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลเห็นไหมคะ Meditation brings answer สมาธิ สติจะนำคำตอบมาให้ No รอหน่อยค่ะ wait นะคะ รอจังหวะหน่อยกับสิ่งที่คุณรอคอย ความสุขความมาบันดาลชีวิตความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตจะเข้ามาหาคุณ ทั้งการเงินความสุขครอบครัวการงาน แต่ว่ามันก็จะต้องเป็นไปอย่างช้าๆ ใจเย็นรอหน่อยเห็นไหมคะ บางเรื่องมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณใน 5-6 วันนี้ เชื่อมั่นว่า คุณวางแผนแล้วก็วิเคราะห์จัดการแล้ว แล้วก็รอคอยจังหวะนั้นเช่นกันนะคะ จงเชื่อในศีล บุญบารมี แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวตนของคุณด้วย ท่านกำลังชี้นำและปกป้องให้คุณได้มีสมาธิสติที่จะทำอะไรต่อไปนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้ายังตัดสินใจอะไรไม่ได้ปล่อยวางอยู่กับตัวเองคุยกับตัวเองก่อน และคุณจะได้ตัดสินใจอย่างชัดเจนเด็ดขาดแล้วก็ได้รับชัยชนะในสิ่งนั้น ความยุติธรรมความจริง สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้ตัดสินใจ คุณจะได้ชัยชนะแน่นอน ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ